สวัสดีค่ะ Joody ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้ Joody จะพาทุกท่านมาทำต้มแซ่บหมูกันค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ มีหมูค่ะ นี่ค่ะ หมูแล้วแต่เราชอบนะคะ เห็ดค่ะ เห็ดเข็ม แล้วก็เห็ดอีกชนิดหนึ่ง Joody ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มีเห็ดอยู่ประมาณ Joody ใช้4ชนิดนะคะ นี่ก็เห็ดหอมค่ะ แล้วก็ค่ะใบแมงลักนะคะ นี่คือใบแมงลักค่ะ มีพริก มีแครอทเพิ่มสีสันนะคะ มีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย ข่านะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำปลา นี่ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ Joody ใช้ประมาณ2ช้อนค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราเยอะเนาะ แล้วก็มีตัวช่วยค่ะ คนอร์ก้อนนะคะ รสต้มยำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยว Joody จะใส่น้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ1ลิตรนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ รอให้เดือดค่ะ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยว Joody จะใส่เครื่องเทศลงไปก่อนนะคะ Joody ตั้งกล้องไหม Joody จะใส่ข่าลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ข่าลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่เครื่องเทศลงไปก่อนนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลย Joody จะใส่พริกลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ รอให้เดือดค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปเลย ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยใส่หมูลงไปค่ะ น้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ บุ้ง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  แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็ม ต้มให้สุกนะคะ กดลงไปนิดนึง เห็ดเพียบ บุ้ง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  ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ เรามีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะผักที่เรามีค่ะ ใบแมงลักจะหอมนะคะ ช่วยทำให้หอม หอมเลยค่ะมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ว้าว ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ต้มนานนะ คะนี่ค่ะ
Deep in the shadows,
เรียบร้อ
I know it's hard
ย บ๊ายบา
to put one foot in front of the other.
ย
Ah, so far as the echo,
ส่วน มะนาวเดี๋ยวเราจะบีบใส่ชามนะ คะนี่ค่ะ
where do we start?
เดี๋ยวเราจะไปบีบต่างหากนะคะ
You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.